สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกรียนหนังรีวิวซีซั่นสอง ในวันนี้ครับผมจะมารีวิวเรื่อง Black Panther Wakanda Forever ภาคต่อที่ทุกคนรอคอยมากๆ และที่สำคัญเป็นหนังปิดเฟสสี่ของจักรวาลมาเวลแล้ว หลายๆคนก็ได้ทราบข่าวนะครับว่าตัวชาดวิก โบสแมนเนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทุกคนก็รอดูกันเลยว่าเฮ้ยเรื่องราวในภาคนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ถ้าขาดตัวละครทีชาร่าไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่แหละคือธีมหลักของเรื่องราวในภาคนี้นะครับผม รีวิวกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับผม แต่ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเนื้อหาที่ผมรีวิวทั้งหมดทั้งคลิปเลยนะ จะไม่มีการสปอยเนื้อหาเนื้อเรื่องอะไรใดๆทั้งสิ้น มีแค่บอกความรู้สึกหลังดูและให้คะแนนเท่านั้นนะครับ โห ดูจบมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นภาคต่อที่เข้มข้นมากๆ พูดง่ายๆเลยคือโทนของภาคนี้เนี่ยมันแบบจริงจังมากๆ วางองค์ประกอบทุกอย่างดีเลย ดีทั้งสามองค์เลยนะครับผม แล้วก็เป็นการสรรเสริญต่อแชดวิก โบสแมนได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ คือมันไม่มีความรู้สึกว่าการที่สรรเสริญต่อตัวนักแสดงที่เสียชีวิตไปเนี่ยมันจะเป็นการแบบยัดเยียดเนื้อเรื่องมากไปหรือเปล่าสำหรับผมเนี่ย มันไม่ใช่ยัดเยียด มันเป็นการสรรเสริญที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค แล้วก็เข้ากับเรื่องราวในภาคนี้อย่างพอสมควร สถานการณ์ของในภาคนี้เนี่ยคือมันแบบมันบีบคั้นมันกดดันมากเลยนะครับผม คือแบบมันสิ้นสุดหนทางแล้วว่าจะทำอย่างไรดี มันดีแท้ทุกอย่างเลยครับ ความดราม่านี่แบบโอ้โหใส่เต็มมาก ฉากแอคชั่นก็มัน วางองค์ประกอบทุกอย่างก็ดี ซี จี ก็ดี การแสดงของนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันดีหมดเลยครับผมโหดีมากๆเลยหนังมันยาวสองชั่วโมงสี่สิบเอ็ดนาที แต่สำหรับผมเนี่ยตัวผู้กำกับไลอันคูเกอร์เนี่ย เขาประณีตบทได้ดีมากๆเลยครับ ก่อนที่ผมจะไปดู Black Panther สองเนี่ยก็มีหลายกระแสค่อนข้างที่แตกต่างกันชัดเจน มีทั้งชอบและไม่ชอบ บางคนให้เจ็ดบ้าง บางคนให้แปดบ้าง บางคนให้เก้าบ้าง เผลอๆอาจจะมีบางคนให้แบบให้ ห้าจุดห้า ให้ หกจุดห้า ให้ สี่จุดห้า บางคนไม่สนุกกับภาคนี้ขนาดนั้นเลยเหรอ พอได้ไปดูจริงๆก็อย่างที่ผมเคยพูดไว้แหละครับ คือเขาค่อยๆเล่า ค่อยๆเล่า เขาค่อนข้างที่จะประณีตในการเล่าเรื่องมากๆ เขาไม่เล่าแบบปุ๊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 บมันจะดูเร็วเกินไป อันนี้แบบเขาค่อยๆเล่า ค่อยๆเล่า ค่อยๆเล่า ไม่ว่าความคิดของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรต่อ Black Panther ในภาคสองนี้เนี่ย สำหรับผมไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรแล้ว ไม่ต้องทำใหม่อะไรแล้ว สำหรับผมมันดี perfect ทุกอย่างอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอวย ถ้าพูดถึงข้อด้อยข้อเสียสำหรับในภาคนี้ มันก็มี มันก็มีอยู่ครับสำหรับข้อด้อยนะ แต่สำหรับผมแล้วอ่ะ ในภาคนี้เนี่ยมันไม่รู้สึกมันน่าเบื่อครับผมต่อให้หนังมันยาวขนาดไหนอ่ะสำหรับผมอ่ะมันดีหมดทุกอย่างแล้วมันไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันแล้วโดยรวมทุกอย่าง perfect หมดทั้งในเรื่องของ ซี จี การเล่าเรื่องฉากแอคชั่นฉากดราม่ามีมุกตลกแทรกด้วยนะครับผมแต่ว่ามุกตลกในเรื่องนี้เนี่ยเขาไม่เล่นที่มันมากจนเกินไปมันยังอยู่ในแบบแบบกลางๆนะครับผม ส่วนทางด้านนักแสดงนี่ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหทำได้ดีหมดทุกคนเลยครับไม่ว่าจะเป็นราชินีรามอนดาโอโคเยนาเคียตัวละครสมทบต่างๆนานานี่คือเล่นดีหมดเลยนะครับและ character ที่ดูจะเด่นที่สุดเลยอย่างแรกเลยคือตัวละครของชูลีซึ่งเป็นน้องสาวของทีชาร่าภาคนี้คือโดดเด่นมากๆเลยนะครับตามมาด้วยน้องเลดี้วิลเลียมหรือไอรอนฮาร์ทซึ่งเปรียบเสมือนเป็นไอรอนแมน gen ใหม่นะครับผมก็ถือว่าเปิดตัวได้ค่อนข้างโอเคดีนะผมมันไม่ได้มีความรู้สึกยัดเยียดเปิดตัวครับเป็นการเปิดตัวละครไอรอนฮาร์ทได้แบบจังหวะจับโคนดีมากๆเลยครับไม่ได้รู้สึกยัดเยียดเลยครับแล้วก็ขอชมตัวร้ายด้วยนะครับเนมอร์โอ้โห บอกเลยว่าเป็นตัวร้ายที่นอกจากเท่แล้วเขายังมีความสมเหตุสมผลมีเหตุผลในการกระทำไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนชื่นชมบทของเนมอร์มากเป็นอย่างนี้นี่เอง ทำได้ดีมากๆดูเป็นตัวร้ายที่แบบคือแบบเท่เท่เท่มากๆจะเท่ไปไหนเนี่ยโอ้โห สุดยอดมากจริงๆครับผมขอสรุปโดยรวมแล้วกันนะครับสำหรับ Black Panther Wakanda Forever ใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรขนาดนั้นมันก็ยังเล่าได้ดีอยู่ฉากแอคชั่นก็ทำได้โอเคอยู่อาจจะไม่ได้แบบอลังการเหมือนภาคแรกอาจจะไม่ได้อลังการแบบ Avengers เล่าเรื่องได้ดีขนาดนี้เนี่ยสำหรับผมถือว่าโอเคแล้วฉากแอคชั่น ซี จี ตัวละครการปราณีตของบททุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเนี่ยคือสำหรับผมมันไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรแล้วมันไม่ต้องเริ่มต้นใหม่มันไม่ต้องทำใหม่อะไรแล้วครับแค่นี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะผมอาจจะมีข้อด้อยเล็กๆน้อยๆอยู่บ้างแต่สำหรับผมมันก็ไม่ขี้เหร่เกินไปมันก็ยังสนุกดูสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว Black Panther Wakanda Forever ผมขอให้คะแนนไปที่ แปดจุดห้า คะแนนครับ แปดจุดห้า นี่ก็ไม่ได้น้อยนะถือว่าเยอะแล้วนะครับผมสำหรับ แปดจุดห้า คะแนนหนังจบแล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับอย่าเพิ่งลุกไปไหนมี mid credit หนึ่งตัวนะครับผมอ่ะขอพูดแถลงเลยแล้วกันเดี๋ยวมีคนสงสัย สรุปแล้วพี่มันมี Credit กี่ตัวกันแน่ตัวเดียวนะครับผมมีตัวเดียวผมขอยืนยันไปอีกช่องหนึ่งเลยว่ามีแค่ mid credit หนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้นไม่มี end credit ตัวที่สองแล้วนะครับผม แต่ถ้าคุณแบบยังดื้อดึงจะรอดู end credit ตัวที่สองเนี่ยก็ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ ไม่มีใครห้ามครับ แต่ขอย้ำว่ามีแค่ mid credit หนึ่งตัวเท่านั้นนะครับผม โอเคครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ หนังเรื่องต่อไปที่ผมจะนำมารีวิว จะเป็นเรื่องอะไร อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันให้ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ